สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ Kaikhan Banthung นะสิพาทุกๆคนมาเบิ่งไอ้โตหม่อนไหมเนาะค่ะ นี่ที่เห็นอยู่นี่ล่ะ โตที่ไอ้โตสีขาวๆที่อยู่ในกระด้งอยู่นี่เนาะ เขาเอิ้นโตหม่อนไหมเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นกะเบิ่งซะเด้อว่ามันเป็นโตแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับโตหม่อนไหมที่เห็นนี่ก็คือว่าเขาสิเปิดกลางวันบ่ได้นานเนาะค่ะ ก็คือแมลงวันกับโตหม่อนไหมนี่บ่ถูกกันเนาะค่ะเนาะ แมลงวันนี่สิมากัดโตหม่อนไหมตายเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นนะการเลี้ยงหม่อนไหมน่ะ เขาบ่นิยมเปิดกลางวันเนาะค่ะ ก็คือเวลาให้อาหารก็คือต้องให้กลางคืนเนาะค่ะ ตอนหัวค่ำน่ะ ตอนมืดแล้ว ตอนบ่มีแมลงวันแล้วน่ะ จั่งค่อยสิได้ให้อาหารโตหม่อนไหมเนาะค่ะเนาะ นี่ที่เห็นอยู่นี่นะแม่นเบิดเด้อค่ะ สำหรับไอ้การเลี้ยงหม่อนไหมเนาะค่ะเนาะ ที่อยู่บ้าน Kaikhan Banthung น่ะเนาะ กะยังมีอยู่เนาะค่ะ สำหรับคนอนุรักษ์การเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมเนาะค่ะ สำหรับอาหารก็คือใบหม่อนนั่นล่ะนะ ที่เห็นอยู่ในถุงสี สีใสๆนั่นเนาะค่ะ นั่นล่ะก็คือใบบ่อนเนาะ ก็เอาให้ เอาให้โตไหมกินนั่นล่ะเนาะค่ะ จนกว่าสิสุกเนาะค่ะเนาะ ลักษณะโตไหมสุกๆก็สิเป็นโตสีเหลืองทองเนาะค่ะ อันนี้คือขี้หม่อนไหมเด้อค่ะนี่นะ ก็คือเป็นขยะเป็นขี้หม่อนขี้ไหมนั่นล่ะ เอาซากขี้หม่อนขี้ไหมนี่ไปใส่นานี่อย่างงามเลยเด้อค่ะ ข้าวเขียวมากๆเลยล่ะ ถ้าผู้ใดเพิ่นเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมเพิ่นสิเอาไปใส่นาเนาะค่ะ สำหรับไอ้ขี้หม่อนขี้ไหมพวกนี้เนาะ พอแต่เลี้ยงให้เป็นฟักแล้วนะ เพิ่นก็สิเอามาสาวไหมแบบนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะที่เห็นอยู่นี่ล่ะ จากโตหม่อนไหมที่เห็นอยู่นะ เป็นโตสีขาวๆที่เห็นอยู่ในกระด้งอะเนาะ เสร็จแล้วนะเพิ่นก็สิเลี้ยงมาเลี้ยงมาจน จนโตสุกเป็นสีเหลือง แล้วเพิ่นก็สิเอาไปเก็บใส่ ใส่จอไว้เนาะ ถ้าเป็นบ้านนอกก็เอาไปเก็บใส่จอไว้เนาะ แล้วก็ให้โตหม่อนไหมนะคายน้ำลายออกมานะเป็นเส้นไหมเนาะค่ะ แล้วก็สิเป็นฟักเป็นฟักแบบนี้แล้วล่ะ แล้วก็เอามา เอามาสาวไหมเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือการสาวไหมเนาะค่ะ สาวเอาเส้นไหมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะการสาวเอาเส้นไหมก็บ่แม่นว่าสาวได้ง่ายๆนะ ไอ้ความร้อนของหม้อนี่ต้องพอดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าไฟนี่ก็แรงเกินไปก็บ่ได้ แล้วก็อ่อนเกินไปก็บ่ได้นะ สำหรับความร้อนนี่ต้องพอดีพอดีเนาะค่ะ ไหมจั่งค่อยสิออกดีแล้วก็ออกเส้นงามเนาะค่ะ นี่เนาะ ลักษณะการสาวไหมเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ล่ะ คือชีวิตแบบนี้นะมันหาเบิ่งยากเด้อค่ะ เพราะว่าทั้งเบิดในหมู่บ้านของ Kaikhan Banthung นะก็เหลืออยู่ผู้เดียวเนาะค่ะนี่ ที่ยังเลี้ยงยังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ Kaikhan Banthung ก็เลยได้มาถ่ายคลิปฝากทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ การเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็การสาวไหมเนาะค่ะ แล้วก็พอแต่สาวไหมออกมาได้เป็นเส้นเป็นเส้นแล้วนะเพิ่นก็สิเอาไป ไปอิหยังเขาเอิ้นอิหยังไป ไปกวักอยู่ในไอ้นั่นน่ะอยู่ในคือของเพิ่นน่ะเนาะ ก็คือการการเฮ็ดสเต็ปต่อๆไปนั่นล่ะ หลังจากสาวไหมออกมาแล้วนะก็เอาไปปั่นเนาะค่ะเนาะไปปั่นใส่ไอ้ใส่คือของเพิ่นนั่นล่ะ นี่เนาะใส่ดองอ่ะถ้าเป็นอีกภาษาหนึ่งเขาก็เอิ้นใส่ดองเนาะค่ะนี่นะเอามากวักใส่ดองใส่ดองแบบนี้เนาะนี่คือสเต็ปถัดมาเนาะหลังจากสาวไหมแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็สิเอามากวักไว้แบบนี้ล่ะให้เป็นเส้นไผเส้นมันเนาะค่ะแล้วก็เอาไปตาก ตากลมตากหยังไว้เนาะค่ะแล้วค่อยสิเอาไปแบบดัดแปลงเฮ็ดผ้าถุงเฮ็ดเสื้อเอาไปทอสเต็ปต่อไปก็คือเอาไปทอจั่งซี้เนาะเอาไปมัดหมี่จั่งซี้เนาะนี่ก็เป็นวิธีที่ไอ้คนบ้านเฮาเพิ่นยังอนุรักษ์ไว้อยู่เนาะค่ะสำหรับวิธีการเลี้ยงไหมเนาะค่ะเนาะซึ่ง Kaikhan Banthung เองนี่ก็ได้มาถ่ายคลิปให้ทุกๆคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าชีวิตแบบนี้นะมันหาบ่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะก็คือมันยากแล้วเนาะที่สิมีผู้ใดมาอนุรักษ์ไว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราพามาเบิ่งเส้นไหมเนาะค่ะนี่นะพอแต่เพิ่นกวักใส่ดองไว้แล้วนะเพิ่นก็สิเอามาขึงไว้แบบนี้ล่ะสำหรับเส้นไหมเนาะค่ะนี่เดี๋ยวเราสิพาพาเบิ่งอีกหม้องหนึ่งเนาะค่ะที่อยู่ไอ้เทิงเรือนน้อยเพิ่นนี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะยังงามเลยล่ะเพิ่นเฮ็ดไว้แบบว่าเพิ่นเฮ็ดไว้หลายแรงเนาะค่ะเนาะนี่พอแต่ขึ้นมาแล้วตกใจมากเลยน่ะมันหลายอีหลีเนาะค่ะค่อยๆเฮ็ดไว้นั่นล่ะได้ปีละน้อยปีละน้อยเพิ่นก็เอาไปมัดหมี่เอาไปทอเป็นผ้าถุงเป็นผ้าสโลงก็ว่าไปเนาะสำหรับไอ้วิถีชีวิตวิธีการเลี้ยงไหมเนาะของคนบ้านเฮาเนาะค่ะก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะสำหรับบ้าน Kaikhan Banthung เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ Kaikhan Banthung ก็พามาเบิ่งโตหม่อนไหมพามาเบิ่งการสาวไหมเนาะค่ะแล้วก็พามาเบิ่งการตากไหมแบบนี้ล่ะสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ